สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิมกระจ่อยแฟมิลี่นะคะ วันนี้คิมก็พาท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านนะคะ มารับชมนะคะเขื่อนศรีนครินทร์นะคะ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ตอนนี้นะคะคิมกระจ่อยก็พาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาเที่ยวชมบรรยากาศนะคะที่เขื่อนศรีนครินทร์นะคะ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ตอนนี้นะคะก็เวลา 13 นาฬิกานะคะ ขอเชิญท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านนะคะ ไปรับชมกันเลยนะคะ นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศนะคะ ยามบ่ายๆนะคะ ที่เขื่อนศรีนครินทร์นะคะ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะนี่นะคะ วันนี้นะคะคิมก็อยู่บนที่สันเขื่อนแล้วนะคะนี่นะคะคิมก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาชมบริเวณบนสันเขื่อนศรีนครินทร์นะคะ จะพาท่านผู้ชมไปชมกันเลยนะคะ นี่นะคะก็ คิมก็อยู่ บนสันเขื่อนนะคะนี่นะคะ บนสัน เขื่อนศรีนครินทร์นะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ และ FC ทุกท่านนะครับ ไปชมกันนะคะ บรรยากาศนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะเขื่อนศรีนครินทร์นะคะ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ นี่นะคะคิมอยู่บนสันเขื่อนนะคะ คิม จะมองลงมาข้างล่างข้างล่างโอ้โหสวยงามมากเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ข้างล่างสวยงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นภูเขาด้วยนะคะ นี่นะเนี่ยโอ้โหภูเขาหลายชั้นนะคะ สวยงามนะคะ นี่นะคะ นี่นะก็จะ มีนักท่องเที่ยวนะคะ ก็มาเที่ยวชมกันอยู่เป็นระยะเป็นระยะค่ะนี่นะคะ ด้านนี้นะคะ นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะคลิปอยู่บนสันเขื่อนแล้วนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากเลยค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาพื้นที่ท่องเที่ยวนะคะ คิมก็ขอ ท่องเที่ยวแบบธรรมชาตินะคะ คิมก็ขอเชิญมาครับมาเที่ยวเขื่อนศรีนครินทร์นะคะ จังหวัดกาญจนบุรีได้เลยนะคะ มาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนะคะนี่นะคะ บรรยากาศจะดีมากๆเลยนะคะนี่นะคะ นี่นะคะ ด้านนี้นะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ มาเที่ยวชมกันเป็นตลอดเป็นระยะระยะนะคะ นี่นะคะ แถบนู้นนะคะ ก็จะมีแพต่างๆนะคะนู่นนะคะ มีแพต่างๆนะคะ ภูเขาจะเยอะมากๆเลยนะคะ นี่นะคะภูเขาเยอะมากๆแต่สวยมากเลยนะคะ มองมาด้านนี้แบบสวยมากๆจริงๆ นี่นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ตอนนี้น้ำในเขื่อนศรีนครินทร์นะคะ ก็จะอยู่ระดับนี้นะคะ อันนี้สันเขื่อนนะคะ มองลงไปข้างล่างก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวคิมจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปชมกันนะคะ รอบๆนะคะ รอบๆสันเขื่อนกันนะคะ ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ FC ทุกท่านนะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้คิมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คิมทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ นะคะคิมก็กำลังจะพาท่านผู้ชม ไปชม รอบๆนะคะ บริเวณริมสันเขื่อนศรีนครินทร์นะคะ จังหวัดกาญจนบุรีกันนะคะ นะคะ บรรยากาศ สวยงามมากเลยนะคะ บริเวณ บนสันเขื่อนนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมกัน อยู่ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เนี่ยค่ะบรรยากาศดีมากๆ นี่นะคิมก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปรับชมบริเวณรอบๆบนสันเขื่อนกันเลยนะคะ นี่นะคะก็จะมี วิวสวยงามมากเลยนะคะนี่นะคะ นี่คิมก็อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ บนสันเขื่อน สวยงามมากเลยค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ไปเที่ยวชมกันต่อเลยนะคะ ด้านล่างก็จะมี ด้านนี้นะคะก็จะเป็น น่าจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์นะคะนี่นะคะมีติดตั้งแผงวงจรนะคะ แล้วเมื่อกี้เขาลงไปได้ไง
มันจะลงไป
ฮะ
อยู่แค่นี้
ไม่ใช่ เมื่อกี้เห็นมีสองคน นี่เหรอ เห็นเขาไปถ่ายรูปเขา เอาตรงนี้ ลงไปได้พูดถึงนะ อ๋อนี่ไงเขาเปิดได้
ไม่ต้องลงไป
นี่นะคะ พูดถึงแล้วลงไปได้ ลงไปแค่ริมน้ำอะ มีปลาอะไรด้วยเต็มเลยเห็นไหมน่ะ นี่เนี่ยครับก็จะมีด้านนู้นก็จะมีแพต่างๆมีเรือต่างๆนะคะนู่นนะคะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะนู่น เราจะเห็นเรือ เห็นแพอยู่กลางนู้นนะคะ จะมีนักท่องเที่ยวนะคะนั่งเรือนะคะนั่นน่ะ มาเที่ยวกันนะคะมีนั่งเรือปั่นอะไรสักอย่างนะคะนั่นนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะนักท่องเที่ยว ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะมาเที่ยวมาพักแพมาล่องแพนะคะมากันได้เลยนะคะนี่นะคะบรรยากาศ ดีมากๆเลยนะคะ ใครจะนั่งเรือปั่นนะคะก็จะมีเรือปั่นให้ปั่นนะคะนี่นะคะแต่จะอยู่ด้านนู้นนะคะ เดี๋ยวคิมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปชมกันต่อนะคะ บริเวณรอบๆสันเขื่อนนะคะ นี่นะคะ วิวสวยงามมากๆเลย เป็นเขื่อนศรีนครินทร์นะคะเป็นเขื่อนของสมเด็จย่านะคะ คิมก็จะพาท่านผู้ชมไปชมบริเวณสันเขื่อนนะคะด้านนี้นะคะรอบๆนี้นะคะ
ฮัลโหลครับ อันนี้ตัวไฟฟ้าอะไรเนี่ยครับ อันนี้ที่ทำคันนี้ยัง
เนี่ยครับคิมก็จะพามาชมบนสันเขื่อนด้านซ้ายมืออีกนะคะ นี่นะคะ บนสันเขื่อนด้านนี้ นี่นะคะโห จะสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ นี่เราก็จะเห็นด้านนี้นะคะ มีเรือล่องแพล่องเรือกันได้นะคะ นี่นะคะ ด้านนี้นะคะ ตอนนี้น้ำก็ลงไปบ้างแล้วนะคะ มีน้ำลงไปบ้างแล้วนะคะ นี่นะคะ มีน้ำลงไปเยอะเลยนะคะ ด้านนี้นะคะ นี่นะคะ สวยมาก วิวสวยมาก น้ำลงไปเยอะเยอะเหมือนกันนะคะ ตรงนี้หินโผล่แล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็น เดี๋ยวคิมจะไปไหว้นะ จะไปกราบไหว้ขอพรนะคะ คิมก็จะไปกราบไหว้ขอพร พระพุทธ สิริสัตตราชนะคะ หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์นะคะ เดี๋ยวคิมจะไปกราบไหว้ขอพรนะคะ นี่นะคะ ก็คิมก็จะมาไหว้ นี่นะคะ แล้วนู่นก็จะเป็นเรือนะคะ เรือนักท่องเที่ยวนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ น้ำแบบ อุ้ยน้ำนิ่งมากเลยนะคะ นี่นะคะ อันนั้นน่าจะเป็นที่แบบให้คนเดินไปเนาะใช่ปะ นี่ค่ะโอ้โหน้ำใสมากเป็นสีเหมือนสีฟ้าๆเลยนะคะ เขื่อนศรีนครินทร์ทอดยาวไปยันนู่นเลยนะคะ อันนี้แค่เป็นแค่สันเขื่อนนะคะ มันก็จะมีบริเวณให้เราเที่ยวหลายจุดมากเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นถังอะไรสักอย่างนึงเนี่ย อ๋อด้านนู้นก็จะมีทางที่ว่านั่นไปนะ อ๋ออันนี้ก็จะเป็นแนวทุ่นกั้นสวะและเศษไม้นะคะ อ๋อ ตรงนี้ก็คือ แนวทุ่นกั้นนะคะ ไม่ให้เศษขยะอะไรนะ เข้าไปในตัวเขื่อนข้างในนู่นนะคะ ที่ระบายน้ำเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ อ๋อ มันจะเป็นแบบนี้ น้ำก็จะไหลไปทางซ้ายมือนะคะนู่นนะคะ ตัวนี้จะเป็นกั้นเลยนะคะไม่ให้เศษสวะ ก็จะติดอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ โหบรรยากาศดีมากเลยนะคะภูเขา เขาสวยงามมาก วิวสวยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ลมพัดเย็นมากเลยนะคะนี่นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นจุดติดตั้งกล้องตรวจสอบเขื่อนนะคะนี่นะคะ นี่จะมีกล้อง นะคะ กล้องตัวนี้นะคะเอาไว้ ตรวจสอบเขื่อนนะคะ นี่นะคะมีกล้องหลายตัวมากเลยนะคะ นี่นะคะ โอ้บรรยากาศดีมาก ขอน้ำขึ้นมา มันก็ซ่าเหมือนโซดาเนาะ มีความซ่าๆอยู่เนี่ย กินไม่เหมือนน้ำบาดาลทั่วๆไปถ้าน้ำบาดาลทั่วๆไปกินแล้วมันจะแบบว่า แต่อันนี้มันกินแล้วมีความรู้สึกเป็นโซดาเลยเพราะคิมเคยกินชิมโซดาอยู่ มันจริงๆด้วยไม่ได้โม้เลยเนี่ย น้ำแร่โซดาเนี่ย เพราะว่าคิมเคยกินน้ำบาดาล น้ำบาดาลมันจะมีกลิ่นแบบยังไงก็ไม่รู้ แต่อันนี้มันเป็นซ่ามันมีความแบบ มีความโซดาโซดาเลยล่ะ จริงด้วย น้ำแร่โซดาจริงๆ <coughs> พอกินแล้วรู้เลย เพราะคิมจำได้เลยเคยกินเมื่อก่อนนะคิมเคยเอ๊ะโซดาเป็นยังไงลองชิมสิมันรสชาติจะเป็นแบบนี้ นี่นะคะโอ้โหสวยงามมากค่ะ ถ้าเป็นตอนเย็นนะผมจะอากาศจะดีมากเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะคิมก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปจะ พามาเที่ยวใหม่นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ